สวัสดีครับ กลับมาพบกับ naitonmai แกดเจ็ตนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะ ตัวนะครับหลอดไฟ Yeelight เหมือนเดิมเหมือนตัวที่แล้วนะครับ ตัวที่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็น หนึ่ง เอส อี ตัวที่แล้วเนี่ยมันเป็น หนึ่ง เอส เฉยๆนะครับ เป็น หนึ่ง เอส เฉยๆ แล้วก็เป็นตัวสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เอส อี นะครับ เป็นขั้วสีดำตัวสีดำนะครับ ออกเมทัลลิกครับ เทาๆดำๆนะครับ ซึ่งตอนแรก ผมซื้อสั่งซื้อมาเนี่ย ผมก็คิดว่าเหมือนมันน่าจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอาว่าเบื้องต้นเนี่ยกล่องเนี่ยก็ไม่เหมือนแล้วนะครับ กล่องก็ไม่เหมือนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าการเซตค่าหรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างไรนะครับ แต่ตัวนี้ผมเชื่อว่า มันน่าจะทำไว้แต่งครับ เพราะว่าตัวนี้มีภาพประกอบว่าไว้โชว์โชว์ที่หลอดนะครับ ว่ามีสีอะไรเงี้ยครับ ว่าให้มันเข้าโทนประมาณนั้นแบบว่าโคมไฟที่ดูเปลือยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองเซตดูกันว่า มันเหมือนหรือแตกต่างยังไง เพราะว่าตัวนี้แพงกว่านะครับ แพงกว่าพอสมควรเลยนะครับ เอาละครับสำหรับเจ้าตัว Yeelight ตัวนี้นะครับ ที่มันอ่ะมาเทียบกับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับอ่ะพลิกไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะหน้ากล่องก็ไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้นะครับ รองรับ Apple นะครับ Apple HomeKit นะครับ ตัวนี้ไม่มี Apple HomeKit นะครับอ่า ต่อไปอ่าเป็น A บวกเหมือนกันนะครับ อ่า อ่าข้างตัวสีขาวเนี่ยข้างหลังข้างหลังก็เป็นรูปเนี่ยครับแล้วข้างหลังตัวสีดำจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ นอกนั้นเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูมาแกะดูนะครับ แกะดูเลย ว่า เซตแล้วมันจะเหมือนกันไหมหน้าตาจะเหมือนกันหรือเปล่า นู่นนี่นั่นนะครับ อ๋อ นี่ครับให้ดูถ้า ในรูปเนี่ยมันจะเป็นสีออกเทาๆใช่ไหม ออกเทาๆใช่ไหมแต่ตัวจริงอ่ะมันออกเป็นเมทัลลิกสีม่วงนะครับเมทัลลิกสีม่วง เออสวยอ่ะ สวยเลยนะครับสวยเลยสีสวยเลยนะครับสีม่วง มันคงเอาไว้โชว์จริงๆนะครับว่า เวลาใช้กับโคมไฟที่เป็นแบบเปลือยนะครับ และก็แพงกว่าและก็แพงกว่าสีขาวด้วยนะครับตัวนี้แพงกว่าสีขาวด้วย อ่ะเดี๋ยวไปลองเซตค่ากันดูครับ อ่ะเรามาเซตค่ากันนะครับคราวที่แล้วเราเสียเวลางมโขงไปนานวันนี้ผมจะมาเซตค่าผ่านตัว Yeelight เลยนะครับก็เพิ่มอุปกรณ์ไปนะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับตัวบัฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นนี่หลอดไฟ หนึ่ง เอส อี นะครับนี่เป็นสีเลยนะครับ สีม่วงตามนี้โอเคถัดไปนะครับ โอเคบอกว่าให้ไปเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ โอเค ปึ๊บ นะครับมันก็จะขึ้นตัว WiFi ที่เป็นชื่อของ Yeelight ตัวนี้มานะครับ แล้วเราก็กลับไปที่แอปเลย โอเค ก็ทำการเชื่อมต่อปกติเลยนะครับ เนี่ยหลอดก็จะทำการกระพริบเห็นไหมครับ เป็นให้เรารู้ว่าเฮ้ยกำลังเชื่อมต่ออยู่นะ นี่หลอดคราวที่แล้วนี่ผมติดเขียวไว้นี่เห็นไหมครับ เป็นสีเขียวอยู่นี่ติดไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหลอดต่อไปก็จะไปเซตนะครับ โอเค ที่เราเป็น เอส หนึ่ง ไปแล้วนะครับตอนนี้เราเป็น เอส ทู นะครับ หลอดสอง โอเค ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นสองหลอดแล้วนะครับ อ่ะอันดับแรกเราไปจะดูที่ ที่ Xiaomi ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ ก่อนจะไปที่เรื่องอื่นนะครับ เรามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ มันก็จะมีการ ตั้งค่าให้อัปเดตนะครับ เราก็อัปเดตผ่านตัวแอปของ Yeelight เลยนะครับ คราวที่แล้วเราอัปเดตผ่านตัว Xiaomi นะครับ ครั้งที่แล้วเราอัพผ่านตัว Xiaomi ตัวนี้เราก็มาดูตัวนี้เลยนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะ ก็รอไปเหลือ skip ไปเลยนะครับ ครับ อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะรูปร่างหน้าตาแบบแบบนี้นะครับ ก็ โอเค มันก็ขึ้นสถานะว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า มันขึ้น อ่า ก็ยังไม่ขึ้นที่ Google Home นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัว เอส สอง ยังไม่มานะครับ อ่ะ เราก็ต้องเพิ่มอุปกรณ์ไป นะครับ อ่า ตรวจหาอุปกรณ์ใหม่นะครับ โอเค ยอมรับและลิงก์นะครับ โอเค ลิงก์แล้วนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาตัวใหม่นะครับ เราก็เลือกเข้าไปนะครับ คลิกไปที่บ้านนะครับ ถัดไปนะครับ โอเค ก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถ เพิ่มไฟนะ ตัวนี้เป็น เอส สอง นะครับ ก็ปิดเปิด ปิดได้นะครับ เลือกสีได้ สีแดง นะครับ สีฟ้า สีที่มันต่างกลางกลางนะครับ เนี่ยก็ สามารถเซตได้นะครับ ที่แอป Yeelight เลยนะครับ แล้วก็มาแอดที่ Google แบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถสั่งงานได้เหมือนกัน อ่ะ ok Google เปลี่ยน เอส สอง เป็นสีแดง
ได้เลย กำลังเปลี่ยนเอฟสองเป็นสีแดง
นะก็เซตได้แล้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับ หลอดที่สองก็จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าผ่านการลองผิดลองถูกจากหลอดที่หนึ่งมาแล้ว ใครยังไม่ดูหลอดที่หนึ่งก็ไปดูนะครับ ว่าสามารถเซตยังไงอะไรได้นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการเซตค่าตัวของ Yeelight นะครับ หนึ่ง เอส อี นะครับ ตัวนี้ก็ให้ความเห็นอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านไม่ได้ใช้โคมไฟที่โชว์ตัวหลอดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเพราะว่ามันแพงกว่านะครับ ก็ซื้อตัวที่เป็นตัว หนึ่ง เอส ธรรมดานะครับ หนึ่ง เอส ธรรมดาแบบนี้ที่ผมเป็นไฟสีเขียวตอนนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังจะติดตั้งหรือซื้อตัวหลอดไฟสีของ Yeelight มาทดลองเล่นดูนะครับ ก็มีอะไรใหม่ๆ หรือว่าเซตค่าอะไรแปลกๆใหม่ๆได้แล้วเนี่ย เดี๋ยว naitonmai จะมาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสำหรับติดตามนะครับ naitonmai นะครับ กดถูกใจนะครับ ถ้าชอบนะครับ กด Subscribe ติดตามจะไม่พลาดคลิปดีๆ หรือของที่ naitonmai เอามารีวิวนะครับ ในซีรีส์ Smart Home ยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยทำคลิปแล้วก็มาให้กับทุกๆท่านตัดสินใจว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ